สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่สัพเพเหระวันเครือโสภณครับสวัสดีครับทอมอยู่ในรถนะเนี่ยอยู่ในรถอีกแล้ว
สวัสดีครับพี่ครับอยู่ในรถอีกแล้วครับ
ครับ อืม
แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ
ครับ
ผู้แฟนคลับเราเขาจะถามตลอดว่า
อืม
คุณทอมคุยไปขับรถไปได้ยังไงผมไม่ได้ขับนะครับนี่ผู้ช่วยผมนะครับนิกสวัสดีครับ
ไม่ได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาวันนี้
แต่ผมเป็นคน
ปุ้ยหายไปไหนวันนี้ เอ๊ะ ไปคนเดียวเหรอ
วันนี้มากันนิกสองคนเองครับพี่
เหรอ
ต้องไปอยู่กำลังจะไปขอนแก่นครับพี่ครับ
ทำไม อ๋อเหรอทำไมไปขอนแก่นบ่อย
มาดูไร่กัญชานะครับที่เราปลูกเอาไว้ครับพี่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
อ๋อเออผมก็เห็นเคยเห็นว่าทอมไป ที่นั่นตั้งแต่ปีที่แล้วก่อนโควิดด้วยนะตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว กัญชาที่
ก็
มอขอนแก่น
บริษัทของเราอะนะครับพี่ GGH กับ NRF เนี่ย
เออ
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เราได้ลงต้นแรก ของประเทศไทยที่ถูกกฎหมายเชิงพาณิชย์นะครับพี่
อืม ถูกกฎหมายเชิงพาณิชย์ต้นแรกไอ้ยา
ไม่ใช่เชิงวิจัยนะส่วนมากคนจะ
ใช่
เถียงกลับมาว่าโอ๊ยไม่จริงคุณทอมเขาปลูกกันเยอะแล้ว ผมไม่เถียงเขาปลูกกันเยอะแต่เขาเปรียบเชิงวิจัยของเรานี่ปลูกเพื่อพาณิชย์เลย
เออ ครับอืม
เพราะว่าม.ขอนแก่นนี่เป็น
ซึ่ง
น่าจะพูดได้เต็มปากว่าเป็นมหาวิทยาลัยเดียวที่ได้ ใบอนุญาตทุกใบเลยครับพี่เพื่อทำธุรกิจทางนี้
เออถือว่าก้าวหน้ากว่าคนอื่นแล้วก็เริ่มมานานแล้วพอสมควรเริ่มอย่างเงียบๆแล้วทอมเข้าไปร่วมมือกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นในแง่ไหนเขาวิจัยเขาปลูกแล้วการพาณิชย์ตั้งเป็นบริษัทใหม่ขึ้นมาเหรอเพราะว่ามันจะเป็นรูปแบบให้มหาวิทยาลัยของไทยเราสามารถทำอะไรมากไปกว่าแค่วิจัยนะมันจะต้องมีแง่ของ commercial value มีคุณค่าทางด้านพาณิชย์เพื่อจะได้ส่งเสริมให้มีทุนให้มีความเข้าใจในตลาดจริงๆพร้อมกันไปด้วยใช่ไหมครับ
ก็ต้องขอชมนะครับพี่ว่า
อืม
บางทีเนี่ยนะเราไปเจอ เขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม
มหาวิทยาลัยที่เขามอง
อืม
ภาพออกนะครับพี่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาต้องร่วมมือกับทางเอกชนนะครับพี่เพื่อจะได้พัฒนา
อืม
ในสิ่งที่เขาอยากทำกับอย่างที่พี่บอกนะครับพี่จะได้นำเงินมาให้เขาทำวิจัยหรือทำอะไรต่อใช่ไหมครับพี่
ใช่ อืมอืม
ทางบริษัทเราเนี่ยเราก็ได้ไปร่วมมือกับเขาในการที่ว่าเราก็ไปช่วยเขาลงทุนในการที่จะปรับปรุงเปลี่ยน
อืม
การปลูกการทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อืม อืม
บวกกับว่าเวลามีผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วเนี่ยอันนี้มอขอนแก่นเขาพูดดีนะเขาบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของมหาวิทยาลัยหรอกที่จะไปนั่งขายใช่ไหมครับ
อืม ครับ อืมอืม
หรือทำการตลาดต้องนำเอกชนมาเนี่ยแหละเพื่อจะมาทำการตลาดเพื่อจะให้ ชื่อเสียงของมอขอนแก่นเนี่ยดังไปทั่วโลกเลยผมก็ดีใจที่เขาเลือกเรานะครับให้ไป
อืม
จับมือกับเขาเพราะสิ่งที่เราทำนี่เราไม่ได้กะ
อืม
ให้พัฒนาหรือทำพาณิชย์ในเมืองไทยอย่างเดียวนะแต่เราอยากให้
อืม อืม
ชาวโลกเราเนี่ย ได้โอกาสได้
อืม
รสชาติ
รสชาติรสชาติใช่ใช่
กัญชงไทยครับพี่
เออฮะอืมก็ถือว่ามี
ก็อีก120วันนะพี่เราน่าจะเห็น ลูกที่เราไปลงดินมาที่แล้วเนี่ย
อืม
ได้เกิดออกมาเพื่อจะได้มากลายเป็น CBD ให้คนไทยได้ลองใช้
โอเค แล้วช่วงโควิดนี่ทำให้กัญชาขายดีขึ้น ใช่ไหม
ที่อเมริกาดีมากเลยครับพี่แล้วจริงๆแล้ว
อืม
ไม่อยากนี่ผมไม่ได้พูดว่าสนับสนุนธุรกิจตัวเองนะแต่เอาความจริงก่อนนะครับพี่
ครับ อืม
โควิดเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยสองอย่างคือเครียดกับนอนไม่หลับ
ครับอืมอืม
ที่อเมริกาเนี่ย
อืม
ขายดีไม่รู้จะขายดียังไงเลยเพราะว่า
อืม
เรารู้กันนะพี่จา
อืม
กค่าของกัญชาหรือกัญชงกันใช่ไหมพี่
ใช่
มันช่วยให้คนไทยเครียดกับนอนหลับอ่ะ
อืม
ก็ดีใจว่าอย่างน้อยเมืองไทยเนี่ยอีกไม่นานคนไทยก็จะได้สิ่งนี้มาช่วยรักษาโรคใช่ไหมบวกกับพี่ให้แฟร์นะ
ครับ
อย่าไปมองกัญชาหรือกัญชงอย่างเดียวนะครับพี่
ครับ
สิ่งที่เราทำกับมอขอนแก่นเนี่ยคือสมุนไพรครบโคจรเลยนะครับพี่
อืม ครบวงจรอืม
จะครบวงจรใจยังครับสิ่งที่เรากำลังจะปลูกกันที่ ผมตอนนี้กำลังขับรถอยู่นะครับ
ครับ
นี่กำลังขับรถอยู่นะ
อืม
ต้องขับ6 ชั่วโมงไปขอนแก่นนะพี่เพราะไม่มีเครื่องบิน
<laughs> เออตอนนี้เครื่องบินหยุดหมาเลยนะผมเห็นประกาศออกมาจากแอร์เอเชีย ประกาศออกมาจากไลออนแอร์ ประกาศออกมาจากนกแอร์ แล้วเขาก็ไม่จ่ายเงินเดือนพนักงานเพื่อให้พนักงานเนี่ยไปขอเงินเยียวยา จากทางรัฐ คือมาตรา33ผู้ประกันตนมาตรา33ทอมเข้าใจไหมว่าเพราะอะไรแล้วก็ถ้าเดือนกันแล้วเดือนต่อไปจะทำยังไงเนี่ยทอมรู้จักผู้บริหารสายการบินเหล่านี้เนี่ยแผนงานเขาเป็นยังไง
เตรียมตัวเจ๊งหมดครับพี่แผนง่ายง่ายมาก
จริงเหรอแล้วถึงขนาดนั้นเลยเหรอผมเห็นแอร์เอเชียของไทยเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้เงินกู้มาแล้วเขาเตรียมจะขายหุ้นเพิ่มทุนไม่ใช่เหรอ
คือ ไม่ได้สักอย่างเลยครับพี่เงินที่ เอาใหม่เอาธุรกิจสายการบินหรือธุรกิจการเดินทางก่อนนะครับพี่
อ่าอ่าอืม
คือบางทีผมเนี่ยพูดตลอดนะว่ารัฐบาลเนี่ย
อืม
ออกนโยบายแล้วเนี่ยไม่ดูการกระทบของสิ่งแวดล้อมเลย
อืม อ่าฮะอืม
คือบอกว่าไม่ให้สายการบินบินเลยใช่ไหมครับ
อืมอืม
ไม่ได้หมายความมันหยุดให้ผมไม่ได้เดินทางนะยังไงผมก็ต้องมาขอนแก่นอยู่ดี
ใช่
แต่เพียงที่จะขึ้นเครื่องบินมาด้วยความสะดวกสบายชั่วโมงหนึ่งผมต้องทรมานอยู่บนถนน6 ชั่วโมงอะ
อืมอืม
รัฐบาลก็คงคิดว่าก็เนี่ยแหละคือวิธีหยุดคุณทอมคือให้คุณทอมทรมานจะได้ไม่ต้องยังมีความอยากไป
ก็ล็อกดาวน์ไงล็อกดาวน์คุณก็อยู่บ้านคุณก็ทำงาน work from home ทำไมอ่ะทำไมคุณไม่ work from home
ก็ชีวิตคนเรามันต้องเดินกันพี่แล้วผมปลูกต้นไม้จากคอมพิวเตอร์ไม่ได้อะพี่
<laughs> อ้าวก็คุณประชุมกับหมอขอนแก่นคุณก็ประชุมออนไลน์ได้
เราแต่กัญชงเนี่ยพี่เราต้องไปจับเราต้องไปแตะเราต้องไปดูคุณภาพของดิน
อืม
เราต้องไปดูคุณภาพของน้ำใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
ผมดูสิ่งพวกนี้จากคอมไม่ได้ไงพี่
อืมก็
แต่กลับมาเรื่องสายการบินเนี่ย
เออเออ
กลับมาเรื่องสายการบินเนี่ย นี่ สายการบินเนี่ยนะน่าจะเป็นสิ่งที่ปลอดภัยมากที่สุดอันหนึ่งเลยในยุคโควิด
อืมทำไมทำไม
นะครับ หนึ่งบนเครื่องบินเนี่ยเป็นสิ่งที่สะอาดมากนะครับพี่
อืม
การหมุนเวียนของอากาศในเครื่องบินเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมาก
อืม อืม อืม
สอง การที่สายการบินทุกอันเนี่ยเขาโอ้โหไม่รู้จะตั้งใจยังไงเพื่อให้
อืม
cabin attendant เขาใส่หน้ากากนะครับใส่ถุงมือ
อืม อ่าฮะ
ทำความสะอาดเครื่องบินตลอด
อืม
ใช่ไหมครับแล้วคนเวลาอยู่บนเครื่องเนี่ย
อืม อืม
ใส่หน้ากากทุกคน
ใช่
ใช่ไหมครับแต่วันนี้ในนโยบายขอโทษทีนะครับที่ผมจะใช้คำไม่เพราะนะบ้าๆบอๆบางอย่างของรัฐบาลนะ
อืม อืมอืม
ที่ผมยังบอกไปว่ารัฐบาลเนี่ยเขาดีอย่างเขา คือเราเป็นโรคมะเร็งผมเข้าใจเราต้องเทียบกับโรคมะเร็งนะครับพี่
ใช่อืม
แต่เขาไม่ดูเลยว่าวิธีแก้ไขโรคมะเร็งเนี่ยมันอาจจะมีวิธีอื่นเขาคีโมอย่างเดียวเลย
เออ ก็เป็นวิธีการสากลทั่วโลกเขาก็ล็อกดาวน์ทั่วโลกเขาก็ห้ามเดินทาง
อเมริกาไม่เห็นล็อกดาวน์อย่างนี้เลยยุโรปไม่เห็นล็อกดาวน์ขนาดนี้เลยไม่มีประเทศไหนเลยนะ
แต่จีน มี
อเมริกาเขาก็ไม่ได้อยู่แค่เครื่องบินก็บิน
จีน มีจีนไงจีนเขาล็อกดาวน์เขาไม่ให้ท่องเที่ยวฉะนั้นต้องดูตัวอย่างเราก็เชื่อว่าจีนเขาประสบความสำเร็จใช่ไหมอ่ะเขาเลยต้องเข้มข้น
เรา ก็ถูกก็โอเคเห็นด้วยพี่เพราะเราก็ใกล้เคียงเป็นประเทศคอมมิวนิสต์มากแล้วอ่ะก็ดูตัวอย่างประเทศคอมมิวนิสต์ก็แล้วกัน เพราะเราก็ใกล้เคียงกับเผด็จการจีนเยอะมากแล้วโอเค
อ้าว แหม
ม้าขาว
เอออืมอืม
แล้วบอกว่าเพื่อให้คนไทยไม่ต้องทะเลาะกันแล้ว
อืมอืม
เพื่อให้คนไทยไม่ต้องตีกันแล้ว
อืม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 
เพื่อให้คนไทยไม่ต้องขัดแย้งกันแล้ว
อืมอืมอืม
แล้วผมจะคืนความสุขให้กับประเทศไทย
เออยังจำคำนี้ได้ใช่ไหมคืนความสุขจำได้นะ อีกไม่นาน